โลโลโล วิชา วินัยบัญญัติ ถาม อาทิ พรหมจริยกาสิกขา กับอภิสมาจาริกาสิกขาต่างกันอย่างไร ตอบ ต่างกันดังนี้ อาทิพรหมจริยกาสิกขา ได้แก่ ข้อศึกษา อันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ อันได้แก่พระพุทธบัญญัติที่ทรงตั้งไว้ให้เป็นพุทธอาณา เป็นสิกขาบท อันมาในพระปาฏิโมกข์ เป็นข้อบังคับโดยตรงที่ภิกษุจะต้องประพฤติปฏิบัติโดยเคร่งครัด ส่วนอภิสมาจาริสิกขาได้แก่ข้อศึกษา อันเนื่องด้วยอภิสมาจารคือมารยาทอันดีที่ทรงบัญญัติหรืออนุญาตไว้ อันมานอกพระปาฏิโมกข์ เป็นขนบธรรมเนียมอันดีงามของหมู่คณะที่ควรประพฤติ ถาม พระวินัยแบ่งออกเป็นกี่อย่างอะไรบ้าง จะปฏิบัติพระวินัยอย่างไรจึงจะเรียกได้ว่าพอดีพองาม ตอบ แบ่งออกเป็นสองอย่างคือ อาทิพรหมจริยกาสิกขาบทหนึ่ง อภิสมาจารหนึ่ง ต้องปฏิบัติพระวินัยโดยสายกลาง คือไม่ถือเคร่งครัดอย่างงมงายจนเป็นเหตุต้องทำตนให้เป็นคนลำบาก เพราะเหตุธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆ อันขัดต่อกาลเทศะ และไม่สะเพร่ามักง่าย ละเลยต่อธรรมเนียมของภิกษุ จนถึงทำตนให้เป็นคนเลวทราม จึงจะได้เรียกว่าพอดีพองาม อภิสมาจารคืออะไร แบ่งเป็นกี่ประเภท อะไรบ้าง ขันธ์แห่งจีวรประกอบด้วยอะไรบ้าง ทรงมีพระพุทธานุญาตไว้อย่างไร ตอบ คือธรรมเนียมของภิกษุแบ่งเป็นสองประเภท คือ เป็นข้อห้ามหนึ่ง เป็นข้ออนุญาตหนึ่ง ประกอบด้วย มณฑล อันธมณฑล และอันธกุสิ ทรงมีพุทธานุญาตไว้ว่า จีวรผืนหนึ่งให้มีขันธ์ไม่น้อยกว่าห้า เกินกว่านั้นใช้ได้ แต่ให้เป็นขันธ์ที่เป็นคี่คือ 7 9 11 เป็นต้น